หนุ่มสาวเซเลบแซ่บสุดขั้ว อวดกล้ามโต โชว์เซ็กซี่ เริ่มกันที่เต้ปิยรัตน์กัญจารึก ทายาทรุ่นที่ 3 ของกันตนากรุ๊ป ว่างเว้นจากการออกงานสังคม ก็มาลงสระผ่อนคลาย โจณัฐวุฒิ ตรีวิศวเวชทายาทชอการช่าง จะจริงในเรื่องงาน เรื่องฟิตแอนด์เฟิร์มก็ไม่เคยขาด คนรักสุขภาพยกให้เป็นไอดอลไปเลย แพรวัฒนิกาปัทมสิงห์ณอยุธยา ดีไซเนอร์สุดติสท์ที่ผลงานของเธอแซ่บซ่าไม่แพ้เจ้าตัว ตุ้ยนันทยาภิรมย์ภักดี สาวอาร์ตสุดมั่นทายาท เห็นเธอในเสื้อผ้าน้อยชิ้นคู่กับทะเลเสมอ มิ้น นิชชาบุญญากร แฟชั่นนิสต้าตัวแม่ที่เพิ่งเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง หลังปั้นหุ่นจนเสียสมใจ เดินหน้าหาเสื้อผ้าสวยๆ สุดเซ็กซี่มาใส่ อวดสายตาต่อได้เลย ปอศรีกัญญาศักดิเดชภานุพันธ์ เซเลบสาวร่างเล็ก แต่ความเซ็กซี่ไม่น้อยหน้าใคร ออกงานครั้งใดเสียงแฟลชต้องส่องตาม ริก้าดีล่า เซเลบสาวรุ่นใหญ่วัยเกิน 50 แต่ดูจากเสื้อผ้าหน้าผมแล้ว หลายคนอาจไม่เชื่อ เพราะความเปรี้ยวซ่ายังคงมีให้เห็นประปราย ไม่ถึงกับหายไปเลย มิ้งเสาวคน พรพัฒนารักษ์ เจ้าแม่แฟชั่นสาวร่างเล็กหากสไตล์ ผู้มากความสามารถที่มักจะมาในชุดเกินคาด แต่น่าสนใจอยู่เสมอ คุณหญิงแม้น หม่อมราชวงศ์แม้นนฤมาศยุคล สาวสังคมสุดเปรี้ยวประจำงานอีเวนต์ในอดีต ที่ปัจจุบันนั่งแท่นคุณแม่ยังสาว แถมยังรักษาหุ่นแซ่บๆไว้ได้อยู่ หนูเล็กนภาพรโพธิรัตนังกูล Working Woman สาวเก่ง เห็นสาวร่างเล็กๆ แต่แกร่งกว่าผู้ชายบางคน ยามพักผ่อนสบายๆ เธอก็มักจะอวดความแซ่บให้เห็นอยู่เสมอๆ จินนี่ เอมสิกาโชติวิจิตรสาวแซ่บสายหวานที่มีเรือนร่างน่ามอง ใส่ชุดไหนก็สวยเตะตาสะดุดใจหนุ่มๆ จนสาวๆแอบค้อน แอริน ยุคตทัศน์ มาในลุคโฉบเฉี่ยวสวยสับมาก พอชา พัชรมนกุลธนัน หรือผู้กัน สาวไทยหน้าคมลูกสะใภ้ของมูนาอัลซารุนี สวยหุ่นดีแถมสามีหล่อ แค่นี้ก็ปังไม่ไหวแล้ว